สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอผลการทดลองแบบที่ สาม เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้ครับ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับ หนึ่ง. นายจิตรพล ชัยเฉลิม สอง. นายณัฐกุล คุณานนท์พัสกร สาม. นางสาวอดิสา คูสันเทีย และ สี่. นางสาวปิยธิดา คุ้มบุตรดีครับ ซึ่งหัวข้อที่จะนำเสนอมีดังนี้นะครับ หนึ่ง. Polarity Test หรือการทดสอบหาขั้วของหม้อแปลง สอง. หาค่าพารามิเตอร์หม้อแปลงธรรมดา สาม. หาค่าพารามิเตอร์หม้อแปลงธรรมดาแบบออโต้ สี่. การทดสอบหม้อแปลงธรรมดาและหม้อแปลงธรรมดาแบบออโต้ขณะจ่ายโหลด ห้า. สรุปผลการทดลองครับ
หนึ่ง. Polarity Test หรือการทดสอบหาขั้วของหม้อแปลง จากการทดลองได้ วี หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ โวลต์ วี สอง เท่ากับ สิบสอง โวลต์ และ วี สาม เท่ากับ แปด โวลต์ ซึ่ง วี สาม เป็นค่าผลต่างของ วี สอง กับ วี หนึ่ง จึงสรุปได้ว่าขั้วของหม้อแปลงเป็นแบบหักล้าง สอง. หาค่าพารามิเตอร์หม้อแปลงธรรมดา จากการทดลองจะได้ค่าพารามิเตอร์ดังตาราง เมื่อนำค่าพารามิเตอร์จากตารางมาต่อวงจรสมมูล จะได้วงจรสมมูลดังรูป
สาม. หาค่าพารามิเตอร์หม้อแปลงธรรมดาแบบออโต้ จากการทดลองจะได้ค่าพารามิเตอร์ดังตาราง เมื่อนำค่าพารามิเตอร์จากตารางมาวาดวงจรสมมูล จะได้วงจรสมมูลดังรูป
สี่. การทดสอบหม้อแปลงธรรมดาและหม้อแปลงธรรมดาแบบออโต้ขณะจ่ายโหลด การทดสอบหม้อแปลงธรรมดาขณะจ่ายโหลดนะคะ จากการทดสอบหม้อแปลงธรรมดาขณะจ่ายโหลดที่กระแส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ ร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้ผลการทดลองดังตาราง การทดสอบหม้อแปลงแบบออโต้ขณะจ่ายโหลดนะคะ จากการทดสอบหม้อแปลงธรรมดาแบบออโต้ขณะจ่ายโหลด กระแสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ ร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้ผลการทดลองดังตารางค่ะ เมื่อนำผลการทดลองจากทั้งสองตารางนะคะ มาคำนวณหาค่า voltage regulation จะได้ค่าออกมาดังตารางนะคะ จากตารางนี้นะคะ เราจะพบว่าหม้อแปลงแบบออโต้เนี่ยมี voltage regulation มากกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าแบบแยกขดค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองทำให้เราได้เปลี่ยนหม้อแปลงธรรมดาเป็นหม้อแปลงแบบออโต้เพื่อที่จะเพิ่มพิกัดกำลังให้ได้มากขึ้น จากหม้อแปลงธรรมดาที่จ่ายโหลดได้มากขึ้น และเปรียบเทียบประสิทธิภาพของหม้อแปลงธรรมดากับหม้อแปลงออโต้ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ